ก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับชาวประชาคมมชครับตอนนี้เรามา จากสน.ภูพิงครับวันนี้ เราก็มาต่อกันที่
ยศสุนทรครับ
สำนักงานอัยการจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็วันนี้เป็นสัมภาษณ์สดพิเศษนะครับ จะมาคุย กับ
สวัสดีค่ะ
นักศึกษาทั้งสองคนนะครับที่
สวัสดีชาวทะลุฟ้านะคะ
โดนคดีมหนึ่ง
วันนี้เราอยู่ตอนนี้อยู่ที่สำนักงานอัยการภาคห้านะคะ
ก็แต่งตัวมาเต็มยศเลยนะครับวันนี้
อยู่กับนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทั้งสองคนนะคะที่ถูก
ก็ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่า วันนี้อะไรยังไง
ออกหมายหนึ่งหนึ่งสองนะคะ
ครับตอนตอนตอนนี้อยู่กันที่สำนักงานอัยการนะครับ ที่ภาคห้าครับที่เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่
หลังหลังจากที่ไปรับทราบข้อกล่าวหานะครับทั้งทั้งเอ่อ นัดนัดรับรายงานตัวด้วยนะครับรายงานตัวคดีหนึ่งหนึ่งสองคดีเดิมเนาะ
คดีใหม่ เออ
แล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาคดีหนึ่งหนึ่งสองอีกอันหนึ่งครับวันนี้ก็หลังจากที่รับทราบข้อกล่าวหาเสร็จแล้วก็คดีเก่าก็มาส่งส่งถึงอัยการครับอืมครับ ตอนนี้ก็รอกระบวนการรอโปรเซส
รอ
ครับ
แล้ววันนี้นี่
เอาเอากาแฟไหม
แต่งตัวมาธีมอะไรครับยังไงครับ
ไม่เอา โอ้นี่แต่งตัวอะไรมาครับเนี่ยเป็นตัวการ์ตูนน่ารักเชียว
อันนี้เป็น ผมเห็นว่าเป็นลวดลายสวยดีครับเป็นงานอาร์ตครับอันนี้ ก็เลย
อืม งานสกอร์
เป็น เป็นงานฝีมืออย่างหนึ่ง
งานฝีมือนะ
งาน hand drawing ว่าอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยเนี่ยเอามาใส่เพื่อที่จะเนี่ยยืนยันเจตนารมณ์
ยืนยัน
ครับ
นะ
แล้วอันนี้นี่เป็นชุด เหมือนพระเอก
นี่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  นี่นะคะ
ญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับผม
อ่า
ครับ
ทำอะไรครับทำอะไร
อ๋อเกียร์ เกียร์สองเกียร์สามเกียร์สองเกียร์สอง ครับผมเป็นเกียร์สอง
ต้องมีควันด้วยนะปกติแล้ว
นั่นนะ เราต้อง
อันนี้ทำไมถึงมาในธีมนี้ครับสำหรับครั้งนี้เพราะครั้งที่แล้วนี่ออกแนวแบบมีเผามีอ้วกหรืออะไรพวกนี้แต่วันนี้นี่มาแบบใสๆ
อ๋อเพราะว่า เพราะว่าใครใครติดตามวันพีซนะครับก็จะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะโค่นล้มกษัตริย์ไคโดนะครับ อยู่นะครับเพื่อกอบกู้ประเทศวาโนคุนิวาโนคุนิ
เผด็จการไคโด ใช่ ปลดแอกประเทศวาโนคนนี้
ใช่ครับ
กำลังเดือด
ใช่ตอนนี้เราเลยต้องร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับกลุ่มพันธมิตรหมวกฟางนะครับในการโค่นล้มกษัตริย์ไคโด
เออ
เป็นกษัตริย์ชั่วนะครับ ไคโดเนี่ย นี่นี่นี่ชาวทะลุฟ้าใช่ไหมครับสวัสดีครับ
<laughs> ก็พิมพ์แฮชแท็กยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองมาในคอมเมนต์ได้นะคะ ให้กำลังใจน้องๆ
อันนี้อันนี้เปลี่ยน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 อ่ารอยแผลเป็นบนหน้าอกเป็นยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง
ผม ยกเลิกนะครับ <laughs>
ครับ ใช่ใช่ครับผม
ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนะคะ
แล้วมีอะไรอยากฝากถึง ผู้ชมทางบ้านไหมครับ
อันนี้หมวกฟางครับ
พันธมิตรหมวกฟางที่ให้กำลังใจอยู่
ทางทีมเอ่องานดออิ่งนี้เริ่มก่อนเลยนะครับมีเป็นงานโคกงานหนองงานอะไรนี่ครับ
ก็ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกเป็นภาพ
เป็นอะไร <laughs> ครอบครัวสุขสันต์
ครอบครัวสุขสันต์
ครับ
ก็
อยากฝากอะไรครับ
ก็ขอให้นั่นแหละครับ เอาอะไรดีว่าคิดไม่ออก
ครับ
ไหนพ่อไหนแม่ครับไปดูมีแม่หลายคน
อันนี้ก็เป็นขอให้มีครอบครัว แบบว่ามีความสุขในการใช้ชีวิตครอบครัว
ขอให้ครอบครัวเจริญเจริญนะเออเจริญเจริญใช่
เจริญเจริญ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับ แล้วก็เนี่ยใส่ ใส่ชุดมา
ครับ
เพื่อที่จะอ่าเป็นเสื้อเหลืองที่จะ มาเป็น เรียกว่า
งานสีพาสเทล
ใช่เป็น
พาสเทล
คือผมก็อยากจะใส่เสื้อเหลืองบ้างอะไม่รู้ว่ามันก็อยาก ยังไงอะเออบอกไม่ถูกอะ
โอเค
ไอ้นี่นี่ธงอะไรครับเนี่ยธงอะไร
เออ อันนี้เป็น
โบกสะบัดให้เห็น
เหมือนเป็น
ครับ
นี่นะคะ
ธงนี่ครับธงประจำแก๊ง
ครับ
ราษฎรนี่
ทางนี้เป็นอะไรครับ
ราษฎร
อ่าราราษฎรนะครับอีกด้านอีกด้านหนึ่งมีด้วยนะแต่ทางด้านหนึ่ง
นี่ครับ
ครับ
ประเทศถวย
อ่า
ประเทศรวยเขา
นะคะ
ประเทศถวยประเทศถวย
ว่ากันเนี่ย รวยไหม
ฮะครับกล้วยครับอ๋อ
นี่นะคะ มีการให้กล้วย
ให้ให้กล้วยครับ
<laughs> มีการให้กล้วยกันเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้
ครับผมอ้าปากสิ
แล้วทางลูฟี่นี่อยากฝากไหม
เออ ฝากถึง พันธมิตรหมวกฟางนะครับว่าเราต้อง ร่วมกัน กำจัดทั้ง บิ๊กมัมนะครับผมแล้วก็ไคโดครับ ใช่ให้สิ้นซากครับเพื่อท้องทะเลของเราครับ
ท้องทะเลอันเป็นอิสระ
ใช่ครับ ออกเรือครับ อย่างที่โรเจอร์เคยบอกไว้ครับว่า ได้เอาทุกอย่างไว้ไว้ที่นั่นหมดแล้วเราต้องตามหามัน
ก็ยังไงก็ สู้ๆนะครับ วันนี้ก็
ครับ
เดี๋ยวรอทางอัยการเรียกนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับที่
ครับผม
ร่วมพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะ โอเค
นี่ค่ะ
ลุย
รอรอ process การส่งเข้าไปข้างในนะคะ
ลุยครับ ครับ
ตอนนี้ก็ ยังรอกันอยู่ด้านหน้านะคะ วันนี้เราอยู่ที่สำนักอัยการภาคห้าจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เนื่องจากมีนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่สองคนนะคะ ถูกแจ้งความด้วยมาตราหนึ่งหนึ่งสองจากการทำ performance art แล้วก็มีการนำคดีเก่าก่อนหน้านี้นะคะที่น้องๆทั้งสองคนนะคะได้แสดงผลงานที่มหาวิทยาลัยมช หลายๆคนอาจจะคุ้นภาพที่เป็นรูปธงชาตินะคะ แล้วสีตรงกลางกลายเป็นสีใสแล้วก็มีศพมาวางแทนนะคะเป็นผลงานของน้องๆนะคะจาก จากวันนั้นที่เอาผลงานศิลปะมาแชร์นะคะมานำเสนอมาโชว์นะคะ น้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะถูกแจ้งความด้วยมาตราหนึ่งหนึ่งสองจำนวนสองคนนะคะ แล้วก็วันนี้มีการมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มอีกหนึ่ง อีกหนึ่งข้อหานะคะในมาตราหนึ่งหนึ่งอีกหนึ่งหมายในมาตราหนึ่งหนึ่งสองของรามินนะคะรามินก็คือน้องใส่เสื้อลูฟี่เมื่อสักครู่นะคะนั่นแปลว่ารามินมีหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองสองหมายนะคะแล้วก็น้องที่ใส่เสื้อสีเหลืองด้านหน้ามีหนึ่งหมายนะคะ ตอนนี้มีการส่งมาจากอัยการนะคะมาส่งส่งมาที่อัยการ นี่ใบไม้เพิ่มพลัง กินได้แล้วนะคะถูกกฎหมาย นี่นะคะ ก็อยากให้ติดตามนะคะเมื่อกี้มีการไปรับทราบข้อกล่าวหา ของคดีวันที่หนึ่งพฤษภาคมแล้วเนาะ